โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะเปิดศูนย์วิจัยคลินิก Hatyai Clinical Research Center ค่ะเพื่อทำหน้าที่ในการพัฒนางานวิจัยทางการแพทย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ป่วยและประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ นายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะเป็นประธานในการเปิดศูนย์วิจัยคลินิก Hatyai Clinical Research Center ก้าวใหม่สู่อนาคตวิจัยคลินิกพร้อมด้วยทีมแพทย์เจ้าที่ศูนย์และก็บุคลากรของโรงพยาบาลรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณบริเวณชั้นเจ็ดตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลหาดใหญ่ โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะเปิดเผยว่าศูนย์วิจัยคลินิก Hatyai Clinical Research Center ตั้งขึ้นค่ะเพื่อส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนงานวิจัยทางคลินิกที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากลพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ป่วยและก็สังคมรวมถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับนักวิจัยนักวิชาการและบุคลากรทางการแพทย์ทั้งในและต่างประเทศและเป็นแหล่งเรียนรู้สร้างนักวิจัยคลินิกใหม่ๆในอนาคต โดยศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะประกอบด้วยทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการวิจัยทางคลินิกพร้อมด้วยเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยได้มาตรฐานตามแนวทางการวิจัยคลินิกที่ดีเพื่อรองรับการวิจัยในหลากหลายสาขาเช่นการวิจัยยาการวิจัยวัคซีนการวิจัยอุปกรณ์ทางการแพทย์การวิจัยทางการแพทย์ทางเลือกและการวิจัยโรคเฉพาะต่างๆโดยจะมีบริการที่รองรับตั้งแต่การเริ่มต้นทำวิจัยทางคลินิกการประสานงานระหว่างแหล่งทุนกับผู้วิจัยและการเป็นศูนย์ประสานติดตามให้เกิดการทำวิจัยคลินิกที่มีคุณภาพโดยศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนางานวิจัยทางคลินิกของโรงพยาบาลและจะเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการศึกษาเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อค้นคว้าวิธีการใหม่ๆเพื่อความก้าวหน้าของวงการแพทย์และผู้ป่วยในพื้นที่ภาคใต้อย่างยั่งยืนค่ะไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ
นะครับของศูนย์วิจัยทางคลินิกหรือใช้คำว่า Hatyai Clinical Research Center นะครับให้เปิดทำการวันนี้ยังเป็นทางการนะครับโรงพยาบาลหาดใหญ่เองเนี่ยมีภารกิจและมีกลยุทธ์ยุทธศาสตร์โรงพยาบาลในการส่งเสริมงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการส่งเสริมให้เกิดการตั้งศูนย์วิจัยขึ้นนะครับศูนย์วิจัยนี้จริงๆก็คือส่งเสริมงานด้านวิจัยทางคลินิกนะครับเราจะเห็นว่าการเกิด นวัตกรรมต่างๆไม่ว่าเรื่องยาวัคซีนเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆทางการแพทย์เนี่ย การจะมาใช้กับประชาชนต้องมีการทดลองวิจัยให้แน่ใจก่อนซึ่งจะมีเฟสในการทดลองหลายขั้นตอนนะครับซึ่งหาดใหญ่โรงพยาบาลหาดใหญ่เองเนี่ยเรามีทรัพยากรในการที่จะดำเนินการวิจัยมากและมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเยอะนะครับในการวิจัยที่ผ่านมาก็มีการดำเนินการแต่ว่าไม่เป็นทางการในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่โรงพยาบาลหาดใหญ่จึงเปิดทำการศูนย์วิจัยทางคลินิกได้เกิดขึ้นนะครับในนามสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขเป็นแห่งแรกของภาคใต้ซึ่งจะส่งเสริมเรื่องงานวิจัยทางคลินิกนะครับและเป็นศูนย์กลางในการนะครับทำการวิจัยโดยตรงนะครับโดย สามารถให้บริการนะครับจาก คณะแพทย์ต่างๆนะครับบริษัทเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆซึ่งมาใช้ศูนย์วิจัยทางโรงพยาบาลได้นะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นอันดับแรกเนี่ยเราจะได้สร้างนะครับนวัตกรรมการรักษาพยาบาลต่างๆขึ้นมานะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยยาหรือเครื่องมือต่างๆเนี่ยมาทดลองเนี่ยถึงแม้ด้วยด้วยตัวชิ้นเดียวกันเนี่ยทดลองในพื้นที่ที่แตกต่างกันก็อาจจะมีผลที่แตกต่างกัน ในภาคใต้เองหรือคนไทยเองก็จะมีลักษณะที่ต่างไปจากต่างประเทศนะครับโดยศูนย์เองก็จะเป็นส่วนสำคัญที่พัฒนาเรื่องการดูแลรักษาทางคลินิกนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์สำคัญที่จะพัฒนาเรื่องความก้าวหน้าทางการแพทย์ต่อไปอนาคตสมกับที่เป็นนั้นยุทธศาสตร์โรงพยาบาลที่ตั้งไว้นะครับที่สามคือเราพัฒนาบุคลากรนะครับโดยทางโดยทางทางการแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไม่รู้จบอันเดียวกันเนี่ยการวิจัยจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ยกระดับการบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนทางภาคใต้ครับ